สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ Study with me ตำราดีที่ไม่ควรพลาดค่ะ วันนี้เรามากันในรูปโฉมใหม่นะคะ และขอเอาใจน้องๆ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ที่กำลังจะสอบเข้าชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนที่มีชื่อเสียงนะคะสำหรับเตรียมอุดมสอบเข้ากันไปแล้วนะคะ น้องๆก็มีโอกาสนะคะ ไปลองสนามที่โรงเรียนที่มีชื่อเสียงโรงเรียนอื่นๆอีกได้นะคะ วันนี้รวบรวมตำราดีนะคะ ถึง ห้า ปกด้วยกันนะคะ และมาครั้งนี้ไม่ธรรมดาเรามาในราคาลดพิเศษด้วยนะคะสำหรับเล่มแรกนะคะ ที่จะแนะนำค่ะเล่มนี้เลยค่ะ เทพคณิตพิชิตโจทย์มอต้นค่ะ เล่มนี้เขียนโดยอาจารย์รัชพลนะคะและอาจารย์นิรันดร์นะคะ จุดเด่นของหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือที่นำโจทย์คณิตศาสตร์มาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งอาจารย์รัชพลบอกว่าไม่เคยมีหนังสือที่รวบรวมโจทย์แบบนี้มาก่อนนะคะ อาจารย์ได้รวบรวมนะคะ แนวข้อสอบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ที่ใช้สอบเข้าม สี่ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษามหิดลวิทยานุสรณ์และก็โรงเรียนกำเนิดวิทย์นะคะ ซึ่งนะคะอาจารย์หวังว่าข้อสอบนะคะที่อยู่ในชุดนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนที่กำลังจะสอบเข้าในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ มีน้องๆนะคะ เคยถามมาว่าเล่มสีฟ้านะคะ ต่างจากเล่มสีน้ำตาลของอาจารย์รัชพลอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มาดูกันนะคะสำหรับเล่มนี้นะคะ เล่มสีน้ำตาลเล่มนี้นะคะ ที่น้องๆเคย ซื้อไปลองทำข้อสอบกันนะคะ เล่มนี้นะคะก็จะมีนะคะเป็นโจทย์ค่ะ โจทย์ของอาจารย์นะคะ เล่มนี้จะเป็นเป็นชุดๆแบบนี้นะคะ โดยแต่ละชุดนะคะ อาจารย์เขาก็จะกรุ๊ปเป็นเรื่องๆไว้อย่างเรื่องแรกนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของอ่ะเดี๋ยวให้ดูคู่กันเลยนะคะ เล่มสีฟ้าด้วยนะคะ มีความแตกต่างกันอย่างไร นี่ค่ะ ดูตรงสารบัญความแตกต่างข้อสอบของอาจารย์นะคะ ก็จะเป็นชุดๆแบบนี้นะคะ อันนี้ สิบสาม ชุด แต่อันนี้ สิบสอง ชุด แต่มีการเพิ่มแนวข้อสอบนะคะ อย่างละเอียดนะคะ เป็นแนวข้อสอบเข้าเตรียมอุดมนะคะ มหิดลวิทยานุสรณ์แล้วก็กำเนิดวิทย์ถึง สอง ชุดนะคะ ที่อาจารย์เพิ่มมาตรงนี้นะคะ แล้วก็มีบทสัมภาษณ์ด้วยนะคะ พี่ภูนะคะที่ ยู แปดสาม ที่ได้เกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ ด้วยว่าพี่ๆเขามีเคล็ดลับกันยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกรุ๊ปๆนะคะ เป็นจุดเด่นของหนังสือของอาจารย์รัชพล อย่างกรุ๊ปนี้ชุดที่หนึ่งนะคะ อาจารย์ก็จะรวมข้อสอบที่เป็นแนวสมการเอาไว้ค่ะ ก็จะได้หายสงสัยนะคะสำหรับเล่มนี้กับเล่มนี้ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ วันนี้เราเปิดให้ดูกันด้วยค่ะต่อกันที่เล่มที่สองกันเลยนะคะก็ยังเป็นวิชาคณิตศาสตร์อยู่นะคะสำหรับเล่มนี้นะคะพิฆาตคณิตศาสตร์มต้นค่ะ
แล้วเรามาต่อกันที่เล่มที่สองกันเลยนะคะก็ยังเป็นวิชาคณิตศาสตร์อยู่นะคะสำหรับเล่มนี้นะคะ
เล่มนี้จะต่างจากเล่มเมื่อสักครู่เล่มสีฟ้าของอาจารย์รัชพลที่แนะนำไปนะคะ เพราะว่าเล่มนี้จะมีทั้งเนื้อหาแล้วก็แบบฝึกหัดอย่างละเอียดด้วยนะคะสำหรับน้องๆที่จะสอบเข้าเตรียมอุดมมหิดลวิทยานุสรณ์แล้วก็สอวนแล้วก็ทุกๆสนามสอบสำหรับการสอบเข้าม สี่ นะคะ เล่มนี้นะคะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของเนื้อหา นะคะซึ่งทำไว้ดีมากเลยนะคะก็จะบอกถึงวิธีการใช้หนังสือเล่มนี้ด้วยนะคะในแต่ละบทนะคะว่าใช้ยังไงจะต้องอ่านเนื้อหาพร้อมศึกษาโจทย์ตัวอย่างในแต่ละบททำควบคู่กันไปนะคะหรือว่าจะเป็นการเนี่ยดูเนื้อหาเสร็จทำโจทย์ทีละชุดนะคะแล้วก็ดูเฉลยอย่างละเอียดด้วยนะคะแล้วก็นะคะเดี๋ยวจะให้ดูเล่มนี้ก็จะแบ่งเป็นเรื่องๆนะคะเนี่ยค่ะจะทำเป็นเนื้อหาก่อนพอเนื้อหาเสร็จนะคะก็จะมีในโจทย์นะคะก็จะต้องเปิดโจทย์ไปทำควบคู่กันไปนะคะสำหรับเล่มนี้ค่ะพิฆาตคณิตศาสตร์มอต้น bestseller ขายดีเลยนะคะสำหรับคู่มือสอบคณิตศาสตร์มอต้นวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ค่ะแล้วมาดูเล่มถัดมานะคะสำหรับเล่มนี้นะคะก็เปลี่ยนบรรยากาศมาดูที่วิชาเคมีบ้างนะคะสำหรับโจทย์เคมีขั้นเทพนะคะเพื่อเตรียมตัวสอบเข้าเตรียมอุดมศึกษามหิดลวิทยานุสรณ์นะคะพสวทนะคะเล่มนี้นะคะก็ยังเป็นทีมงานของอาจารย์รัชพลนะคะก็เรียบเรียงโดยอาจารย์ศิลจักรกับอาจารย์รัชพลนะคะเหมือนที่เมื่อสักครู่บอกไปนะคะว่าเล่มสีฟ้าเล่มนี้นะคะเป็นพื้นฐานที่จะไปทำทั้งเคมีทั้งชีวะนะคะสำหรับจุดเด่นของหนังสือชีวะเล่มนี้นะคะก็รวบรวมนะคะแนวข้อสอบเก่านะคะไม่ว่าจะเป็นแนวข้อสอบที่ใช้สอบเข้าเตรียมอุดมศึกษามหิดลวิทยานุสรณ์หรือว่าโครงการของพสวทนะคะแล้วก็อาจารย์นะคะบอกว่าแนวข้อสอบเหล่านี้ที่รวบรวมมานะคะยังเป็นการออกข้อสอบนะคะจนถึงปัจจุบันนี้นะคะสำหรับโรงเรียนที่กล่าวมารวมถึงโรงเรียนที่มีชื่อเสียงทั่วประเทศด้วยค่ะค่ะและเล่มต่อมานะคะก็จะเป็นวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับเล่มนี้นะคะคิดว่าน้องๆมต้นนะคะต้องรู้จักเล่มนี้กันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับเสริมปรีชาญาณภาษาไทยมสามนะคะเล่มนี้พิมพ์ครั้งที่สิบเอ็ดแล้วนะคะของอาจารย์จงชัยนะคะก็เล่มนี้จะเป็นคู่มือนะคะวิชาภาษาไทยของมสามนะคะรวบรวมนะคะเนื้อหาของวรรณวิจักรนะคะวิวิธภาษาแล้วก็หลักภาษาไทยนะคะนอกจากนี้นะคะก็จะมีแบบฝึกหัดด้วยนะคะเล่มนี้จะมีทั้งเนื้อหาแล้วก็แบบฝึกหัดนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีแนวข้อสอบนะคะในการศึกษาต่อนะคะสอบเข้ามสี่ด้วยค่ะพร้อมเฉลยนะคะค่ะ มาถึงเล่มสุดท้ายนะคะสำหรับเล่มนี้ค่ะแนวข้อสอบชีววิทยาเข้ามสี่เตรียมอุดมศึกษามหิดลวิทยานุสรณ์นะคะสำหรับเล่มนี้นะคะก็เป็นของอาจารย์รัชพลนะคะเช่นกันค่ะสำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะอาจารย์รัชพลท่านแบ่งโจทย์ออกเป็นบทๆนะคะในแต่ละเรื่องค่ะโดยมีการเฉลยนะคะในเล่มอย่างละเอียดด้วยนะคะเป็นการรวบรวมนะคะข้อสอบสำหรับสอบเข้าเตรียมอุดมศึกษามหิดลวิทยานุสรณ์ปีพศสองห้าห้าเก้าถึงสองห้าหกสองนะคะรวมทั้งนะคะน้องๆก็สามารถใช้สอบเข้ามสี่โรงเรียนที่มีชื่อเสียงได้ทั่วประเทศเลยหรือว่าจะใช้นะคะเป็นแนวข้อสอบเป็นแนวทางเสริมความรู้สำหรับเรียนต่อในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายก็ได้นะคะสำหรับเล่มนี้นะคะปกเสือมีหลายๆคนถามมาค่ะว่าปกเสือเนี่ยกับปกแพนด้าอ่ะปกแพนด้าปกนี้ปกเสือกับปกแพนด้าต่างกันยังไงเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะคะมาดูตรงที่สารบัญเลยนะคะมีความเหมือนความต่างยังไงนะคะมาดูตรงนี้เลยนะคะอันนี้ปกแพนด้านะอันนี้ปกเสือเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเลยเพราะว่ามีน้องๆถามกันมาอาจารย์จะแบ่งเป็นบทๆเหมือนกันนะคะตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงบทที่สิบสองอย่างเงี้ยจะเป็นเรื่องเดียวกันเลยนะคะอย่างบทที่หนึ่งหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตอย่างเงี้ยจะเหมือนกันเลยนะคะแต่ว่าความแตกต่างจะอยู่ตรงนี้ค่ะจะอยู่ตรงที่ อ่ะบทที่ สิบสาม นะคะสำหรับเล่มเสือนะคะ จะเป็นแนวข้อสอบนะคะ แนวข้อสอบวิทย์เข้าเตรียมอุดมนะคะ พร้อมเฉลยคำตอบอย่างละเอียดด้วย แล้วก็บทที่ สิบสี่ ของเล่มเสือนะคะ จะเป็นแนวข้อสอบฟิสิกส์เข้าเตรียมอุดมและมหิดลวิทย์นะคะ ส่วนเล่มนี้ค่ะที่เป็นเล่มใหม่นะคะ เล่มแพนด้านะคะ จะเป็นข้อสอบชีววิทยาเข้าม สี่ นะคะ แล้วก็มีบทสัมภาษณ์พี่ภูเหมือนเช่นเดิมนะคะ ก็ลองดูนะคะว่าชอบความแตกต่างของเล่มไหนแต่บอกว่าเหมือนเหมือนกันต่างกันที่ว่าเล่มนี้เดือนนี้เราลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนเล่มนี้ลด สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เดี๋ยวมาสรุปนะคะทั้งหมดนะคะที่เราได้คุยกันวันนี้นะคะ Study with me ตำราดีที่ไม่ควรพลาดนะคะ เราไม่ได้มาแนะนำแต่ตำราดีอย่างเดียวนะคะ วันนี้มีส่วนลดพิเศษมามอบให้ด้วยนะคะสำหรับหนังสือทั้งหมดนี้นะคะ กล้องแผ่นมาได้เลยนะคะนี่นะคะ เล่มแรกนะคะ เทพคณิตพิชิตโจทย์มอต้นค่ะ ลดไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เล่มที่สองค่ะพิฆาตคณิตศาสตร์มอต้นนะคะ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เช่นกันค่ะ โจทย์เคมีขั้นเทพนะคะ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เช่นกันนะคะ และเสริมปรีชาญาณภาษาไทยก็ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และปิดท้ายด้วยเล่มนี้นะคะ ชีววิทยาเข้าม สี่ ต้องเป็นเล่มเสือนะคะ เล่มเสือจะลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนเล่มแพนด้านี่ลด สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็เลือกสรรได้ตามความชอบได้เลยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือหนังสือดีที่เรามาแนะนำกันในวันนี้นะคะ พร้อมส่วนลดพิเศษตั้งแต่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ที่หน้าร้านนะคะ ที่ศูนย์หนังสือจุฬาทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ รวมทั้งบน ดับเบิลยู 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 ดอท Chulabook ดอท คอม ด้วยนะคะค่ะ และสำหรับ Study with me เทปนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ เทปต่อๆไปจะเป็นอะไรต้องติดตามนะคะ เจอกันนะคะทุกๆวันพฤหัสเวลาบ่ายสองโมงตรงบนเพจจุฬาบุ๊กค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ